ต่อไปต่อไปเอาละสนใจแล้วสบตาโดนเลย
มาเลยมาเลย มันมีกี่ประเภทเนาะรางวัลเนี่ยเฮ้ย โอ้
ควงแขนเป็นแฟนสิบวินาทีขอไปนู้นเลยขอไปนู้นเลยเออ
อยากเดินไปไหนจ๊ะ
พี่สาวมีแล้วไม่ใช่เหรอคะเมื่อวานพี่โน่
อะไรนะอะไรนะ
พี่ลีเป็นเมีย
โอ้โห เมื่อวานพี่โน่บอกพี่เล็กเป็นเมีย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
มีเมียแล้วมีแฟนได้
เออถึงพี่จะเป็นเมียคนอื่นแต่พี่ก็เป็นผัวน้องได้
เฮ้ย เป็นแฟนก่อน ยังเนียนอยู่ยังเนียนอยู่ รอจบก่อน
มา
รู้รู้รู้ว่า รู้ว่ามันปิดมันมานานแล้วรู้รู้เอ้าสิบวินาทีสิบเก้าแปด
อยากทำอะไรจ๊ะ
เจ็ดหกห้าสี่สามสอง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 สามหนึ่งหมดเวลา
นี่นะ ตอนมีโอกาสไม่ทำอะไรนะนี่ พวกชอบฉวยโอกาส ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมเอารายต่อไปรายต่อไป
มาเลย